สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับในช่วงแรกของมื้อวันที่ ยี่สิบ เดือนเมษายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ กับการตามหาตัวเลขแนวทาง ดีๆ เด็ดๆดังๆค่ะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะ จากปู่บุญมีค่ะ พี่น้องคะในคลิปนี้นะคะกาซิมีแนวทาง สามอย่างนะคะ ที่ปู่เราให้มานะคะ มีล็อกเงินล้านล็อกขามเซียนแล้วก็เลขขันน้ำมนต์นะคะ พี่น้องคะตัวเลขของปู่งวดม้วนที่สองพฤษภาคมค่ะ ตัวเลขสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะกราบนมัสการค่ะ
อ่าเจริญพรเจริญพร
ค่ะปู่มาถามตองหวัดเลยค่ะมื้อนี้ค่ะปู่
ตองวัดวันที่ยี่สิบอ่ะ
ค่ะตองหวัด
นี่
วันที่สองพฤษภาคมเหรอค่ะปู่
วันที่สองพฤษภา
ค่ะ
สองห้าหกเจ็ดล็อกข้ามเขียน
ค่ะ
ล็อกข้ามเขียนสี่โตกับนี่เจ็ดสี่แปด
เดี๋ยวนะคะปู่มีตัวใดแน่ก็คะลอกคำเสียน
โอเจ็ดสี่หนึ่งแปด
เจ็ดสี่หนึ่งแปดค่ะ
สามตัวบนเป็นเลขวิ่งโอสองห้า
เก้าสองห้าป่ะคะปู่
เก้าสองห้า
ค่ะ
แล้วก็สามตัวล่างศูนย์สามหก
ศูนย์สามหกค่ะ
แล้วก็จับเก้าสองห้าวิ่ง
เก้าสองห้า
วิ่ง
ปิ้งเก้าสองห้าค่ะ
สามตัวมาตัวแล้วมาจับคู่
ค่ะ
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดค่ะปู่
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งค่ะ
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่ค่ะ
สี่หก
สี่หกค่ะ
สี่หกแล้วก็สามสามตัว
ค่ะ
จับสามตัวสามห้าสอง
สามห้าสองค่ะ
หกสองห้า
หกสองห้าค่ะ
อันนี้ซ้ำนี่แหละ
ค่ะปัว
เน้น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 ไปกับสามห้าสอง
สามห้าสองค่ะ
ก็สี่หกกับเจ็ดหนึ่ง
สี่หกกับเจ็ดหนึ่งค่ะ
วงกลม
ค่ะ
ล็อกล็อกตามเสียง
ค่ะ
งวดที่แรกงวดที่แล้วมันมันเขาสองห้าแปดครับเขาเลขวิ่ง
ค่ะ
เขาเลขวิ่งแต่เลขแต่เลขครูจับก็ถือ
ค่ะปู่
ครูจับก็ถือแต่ว่ามีอยู่มีเก้าเจ็ด
ค่ะ
จนขามเสียนจะเน้นไปที่หกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
จ้า
สามห้าสอง
ค่ะ
ต่อไปกันล็อกเงินล้าน
ค่ะ
แล้วล็อกเงินล้านเนี่ยก็เอาเลขขามเสียนมาวิ่งเก้าสองห้านี่เก้า
ล็อกเงินล้าน วิ่งเก้าสองห้าค่ะ
จับสามตัวสองหกห้า
สองหกห้าค่ะ
แปดสี่ห้า
แปดสี่ห้าค่ะ
สองตัวหนึ่งห้าหกสี่
ค่ะ หนึ่งห้ากับหกสี่ป่ะคะ
แม่น
ค่ะ
จับลงให้หน่อยก็ต้องเน้นไปแปดสี่ห้า
ค่ะ
แล้วก็หนึ่งห้าหกสี่
ค่ะ
นี่ทำหนักบนล่างไว้
ค่ะ ค่ะ
ล็อกขันล็อกเงินล้านลงให้หน่อยก็เก่า
ค่ะ
เน้นเน้นไปละเน้นแปดสี่ห้า
ค่ะ
ลงกลุ่มไปแล้วก็หนึ่งห้าหกสี่
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งห้านี่เป็นตัวกันตัวหกสี่นี่
หนึ่งห้ากันค่ะ
หกสี่เน้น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 
ค่ะ
เน้นหกสี่เน้นหลบทำนานเน้นหัวความเน้นว่า
มันโอบเป็นตัว
ไปสั่งหมูกระทะมากินทาเลยนะ
ค่ะ
เอาไปสั่งหมูกระทะมากินทารส
ค่ะบัว ซื้อแล้วก็สั่งหมูกระทะกินเลยบ่คะนี่ปัว
เออกินทาเลย
ค่ะ
มาล้านเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ไม่หัก นั่นนี่ก็เป็นล็อกตัวใดนอกมันเป็นเลขน้ำมนต์เนาะเลขน้ำมนต์
ค่ะปู่ เลขน้ำมนต์งานอีหยังค่ะปู่
งานบวชงานบวชบวชทหารเกณฑ์
อืม อ๋อค่ะ
บวชทหารเกณฑ์พัดหนึ่ง
ค่ะ
งานบวชจะมีสี่ตัว
อันนี้เลขน้ำมนต์นะคะ
เอ่อมีเลขสี่ตัวมีเลขแปดมีเลขหกเลขศูนย์เลขหนึ่ง
มีแปดหกศูนย์หนึ่งบ่คะบัว
ส่วน อืมจับคู่ที่จับไปจังไหนตอนละก็แปดหกศูนย์
ค่ะ
หนึ่งหกศูนย์
ค่ะ
หนึ่งหนึ่งแปดหกอ่าหนึ่งแปดหก
หนึ่งแปดหกค่ะ
อืมนี่จะคู่แล้ว
สามค่ะ
มีสามคู่ส่วนสองตัวครับต้องแปดศูนย์แปดหกตัวหกศูนย์
แปดศูนย์แปดหกหกศูนย์ค่ะ
อืมจับคู่เท่านั้นหรอวะ
ค่ะ
หรือมันจะมาอีกจุดไหม <laughs> นี่อันนี้เป็นงานบวช
ค่ะ
งานบวชทหารจับผัดหนึ่ง
ค่ะ
ก็เลยก็เลยตีเป็นพิธีทหารใช้บวชเก้ามือ
ค่ะ
ผัดหนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์
ค่ะปู่
อันนี้เลขทหาร
ค่ะ
เลขทหารหนึ่งเก้าศูนย์เพราะว่าบวชเก้ามือตัวเลขหกเก้าเลขกับมันกันเนาะ
ค่ะปู่
จะตีเป็นลงเป็นหนึ่งเก้าศูนย์
ค่ะ
เพิ่มตั้งเก้าศูนย์ลง
ค่ะ
เลขเลขนี่เลขนะเลขน้ำมนต์
ค่ะ
เฮ็ดต่องวดเลย
ค่ะ
แต่ว่ามันก็เป็นเลขเป็นเลขมาตัวเก่ามาตัวเก่าที่งานขาวดำงวดที่แล้ว
จ้า
มีหนึ่งมีหนึ่งหกแปดแล้วก็หนึ่งเก้าหกเอ่อหนึ่งเก้าแปดเนาะ
ค่ะ
นี่ล่ะที่มาออกคลิปตอนทุ่มหนึ่งหรือสองทุ่มนี่ล่ะประมาณนี้ล่ะ
แม่นค่ะ
อืมว่ามาตั้งงานพอดี
แม่นปู่กำลังยากแล้วตอนนั้นเนาะค่ะปู่ปู่ยากพอดี
ทั้งนั้นเพิ่นก็บ่เขียนลงให้ก็บ่เป็นหยังเอาไหม
<laughs> ลืมแล้วค่ะปู่
งานปู่ดังแฮงเนี่ยนี่เป็นแนวนี้
<laughs> ค่ะ ลืมอีหลีนะคะปู่ขอโทษหลายๆค่ะปู่
ไว้ แล้วฟังเออโจไว้เอากระดังงวดนี้ล่ะเนาะ
ค่ะ
สงกรานต์แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้ปู่นำแน่ก็มื้อวันที่ยี่สิบสองเดือนพฤษภาคม
ค่ะ
เป็นวันวิสาเป็นสิบห้าค่ำแล้วปู่ที่จัดงานเป็นวันพุธตรงกับวันพุธผู้ที่จัดงานสงฆ์พระธาตุสงฆ์พระธาตุที่วัดนี่แหละ
ค่ะ
จัดงานที่เฮ็ดเคยเฮ็ดมาทุกปีทุกปีนั่นแหละวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคม
เนาะจดไว้ก่อนยี่
ตรงกับวันวิสา
ยี่สิบสองพฤษภาคม งานสงฆ์พระธาตุบ่คะปู่
ตรงกับวันสงฆ์พระธาตุ
ค่ะ งานเริ่มจักโมงอันนี้จักโมงค่ะปู่คะปู่เฮ็ดงานจักโมงคะ
ตรงกับวันพุธ มัน เริ่มตั้งเริ่มแต่เที่ยง
ค่ะ
เริ่มแต่ถวายต้นกันแล้วแล้วก็ประมาณสี่โมงหรือห้าโมงเช้านี่ล่ะ
ค่ะ
ห้าโมงเช้าแล้วก็ไปหาบ่ายเริ่มสรงพระธาตุก็ตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไป
ค่ะ
แล้วก็ผู้ใดสิมาก็มาได้บ้านนาบัววัดพระธาตุสิริมงคลตำบลนาบัวอำเภอเพียงผู้ เอฟ ซี อยู่ทางไกลสิมาก็อยากมาเห็นปู่บุญมีเด้อสิปู่เป็นจังเป็นปู่จังไดได้ยินแต่เสียงเนี่ยก็มาได้เออมื้อนั้นสิเป็นคนเฒ่าหรือสิบ่เฒ่าสิเขาเอิ้นปู่ปู่อยู่นั่นคือสิหลังงอกเขาว่า
<laughs>
<laughs> ยังยังบ่ทันยังบ่ทันเฒ่า ยังเคาะดังพางๆอยู่
ค่ะ
แต่ก็สิมาก็มาได้ส่วนมื้อวันวิสาขบูชาเนาะ
ค่ะ
มื้อมื้อตรงกับมื้อวันพุธวันที่ยี่สิบสองได้ออกแล้วสองเที่ยพอดีล่ะมีเงินมา
ค่ะปู่
พอดีมีเงินมาติดกระเป๋าแล้วมาทำบุญนำปู่นำมาเฮ็ดศาลาซอยปู่พร้อมต้นกันมา
ค่ะ ค่ะ
ได้ออกสองงวดพอดีพอดีเลย
ค่ะปู่
อืมแต่มื้อนั้นก็คงสิเฮงๆมันๆต่องวดต่อจากวันที่สิบหกไปแล้ว
ค่ะ
มาเอามาเอาต่องวดเลยเอารางวัลที่หนึ่งไปซื้อเขาเอาลอตเตอรี่มายัดใส่มือให้ปู่
ค่ะ
เกือบได้รางวัลข้างเคียง
โอ้ก็ดีแท้ค่ะปู่
ผิด
พิษ
ผิดตัวหนึ่งแต่แต่ท่านสิได้เงินสองแสนอยู่
ค่ะ
ผิดตัวเดียว
ค่ะ
ผิดแต่เลขหกกันล่ะพระเจ้าเป็นเก้าเจ้าของเป็นหก
อืมค่ะ ค่ะปู่
ของเจ้าของของเจ้าของหกเจ็ดของเจ้าเจ้ามันเก้าเจ็ดเนาะ
ค่ะ
รางวัลข้างเคียงรางวัลใกล้เคียงมันก็สั่นกับปู่ก็สิมีเงินจักสองแสนอยู่วะ <laughs> เกือบเกือบแล้วมันใกล้แล้วใกล้ถึงรางวัลที่หนึ่งละรางวัลนี้ก็สิมันก็สิมีคือเก่านั่นล่ะโอ้ขอฝากประชาสัมพันธ์ไปทางแอดมินผู้เพิ่นเป็นสะพานบุญให้ก็ขอขอบขอบขอบบุญขอบคุณล่วงหน้าที่แอดมินที่เป็นสะพานบุญให้
ค่ะ จ้า ค่ะ
แล้วก็เวลามันบ่ทันฮอดเวลามันบ่ทันมาถึงมื้อผู้ใดติดตามก็สิคอยรู้สิคอยเห็นไปเรื่อยๆเพราะว่าเลขมันสิน้อยลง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 
ค่ะ
จนเหลือคู่เดียวจนเหลือเหลือบนกับล่างหั่น
ค่ะ
คัดออกมาเป็นแบบนั้นผลเสียงเขียดอีโม่ฮ้องแล้วมันสิตกอีกแล้วบน
<laughs> ฮ้อนๆก็ฮ้องดีค่ะปู่เดี๋ยวอีโม
อืมมันเขียดอีโม่ฮ้องแล้วฝนตกเด้มันว่าอีกเจ็ดมื้อมันก็ตก
อ๋อ ค่ะ
เดี๋ยวหมูมันออกละ มันขึ้นในฝนก็ตก ตกอยู่แต่ว่าบ่ตกแห้งแต่ลม
ค่ะ
บ่พอสิเย็นย้อนครับ
โอ้ยฝนตกพ่อแป๊กๆๆนี่เนาะค่ะปู่
ทาง ทางเขาเจ้าตกแห้งก็ โอ้ยให้เขาเจ้าตกก่อนโลด บักเห็บมีแต่หน่วยส่ำไข่เว้ย
<laughs>
เป็นตาย้านนะเว้ยฟ้าผ่าควายผ่างัวตายหมดน่ะโอ้ย
ค่ะ โอ้ย
ตาย้านตาย้านตาย้าน
แต่บักเห็บตกถึกหัวนี่คือสิหัวลุบเนาะค่ะปู่มันหน่วยใหญ่
โอ้ยหน่วยใหญ่กะดอกกะเดี้ยบักเห็บอิหยังก็ได้
ค่ะ
มันละลายมันละลายบ่ทัน มันอยู่ต่ำเกิน
ค่ะ
มันละลายบ่ทัน ละลายเป็นน้ำบ่ทัน มันจะหน่วยใหญ่ๆ
ค่ะ
ตามเบิ่งข่าวเบิ่งข่าวก็ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ลงไว้ส่ำนี้ล่ะเนาะ
ได้ค่ะปู่คะ
อืม ก็ฝันเฮ้ยเอาที่เอาฝันตัว ฝันบ่
ฝันเป็นคลิปหน้าดีกว่าค่ะปู่
มันได้ฝันบ่
เอาเอายอมไว้ค่ะปู่ให้ข้าน้อยได้จักสองคลิปได้เป็นหยังเอาฝันเอาคลิปหน้าเดี๋ยวข้าน้อยสิโทรหามื้ออื่นนะคะปู่
อืมเอาฝันไว้ท่าน ไว้จะฝันอีกจักก่อนไว้แต่ตัวเต็มอีก
ได้ค่ะ ค่ะปู่
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ลงจำนี้ซะก่อน
ค่ะ
อืม ขอให้อายุวรรณสุขะพลังสุขสุขมันหมานเฮงๆปังๆถือลอตเตอรี่สุขุสุขคนพุ่นล่ะ
ค่ะ
จับ รางวัลจับเอ่อเลขใดก็ให้มันถือรางวัล ที่หลวงปู่ ลงไว้นี่ก็ให้มันถือ ให้ร่ำร่ำรวยๆสุขุสุขคน อายุวรรณะสุขะพลังหายเจ็บหายจนสำบายดีเบิดเด้อ
ค่ะปู่สาธุค่ะขอบคุณค่ะกราบนมัสการค่ะ สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะแนวทางตัวเลขจากปู่บุญมีนะคะ ในคลิปนี้ก็ มีล็อกขามเซียนนะคะล็อกคำเซียนล็อกเงินล้านแล้วก็เลขคันน้ำมนต์นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ปู่เล่าเน้นนะคะสำหรับล็อกคำเซียนค่ะปู่เน้นเจ็ดหนึ่งสี่หกแล้วก็สามห้าสองนะคะล็อกเงินล้านค่ะ ปู่แล้วเน้นแปดสี่ห้ากับหกสี่นะคะ ส่วนเลขขันน้ำมนต์เนี่ยมีตัวเลขปู่แล้วได้สี่ตัวแล้วก็ปู่แล้วจับคู่ให้แบบนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาจากไหนก็อย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะพ่อแม่พี่น้องเลือกแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้ด้วยนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนโชคโชคมันมันลำลำรวยแห้งๆปังๆนะคะ ขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปน้ำกันสุขุสุขคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะ ขอบบุญขอบคุณแนวทางจากปู่บุญมีค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ ถ้าบ่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้พี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลข เด็ดๆดังๆ จากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะอ่าพี่น้องอย่าลืมด้วยพี่น้องเด้อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะคะ ปีนี้แหละพี่น้อง อ่าประมาณเดือนหน้านะคะ วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ปู่เราสิทำบุญมีบุญนะคะ มีงานอยู่วัดปู่อ่าที่ปู่เราเฮ็ดทุกปีก็คืองานสงฆ์ สรงพระธาตุว่าซั่นพี่น้องคะ ที่ปู่เราเว้าสู่ฟังนะคะเด้อพ่อแม่พี่น้องคะอ่าถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากทราบอยากรู้รายละเอียด นะคะให้โทรเข้ามาหาแอดนะคะ อยากถามว่าวัดปู่อยู่ไสจะได้ไปให้โทรมาหาแอดเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะแต่ว่าปู่แล้วก็บอกรายละเอียดต่างๆไว้ในคลิปแล้วล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้นะคะ แนวทางตัวเลขจากปู่บุญมีค่ะ ตัวเลขทั้งหมดทั้งมวลก็มีเพียงส่ำนี้นะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ